เพลงล่ะเปล่าไม่ฮอดแล้วนี่อู้
ย้อนศร
และจะไปย้อนตามเขาทำไม นั่นไง
กลับรถเถอะครับ ปลอดภัยกว่าเยอะ
อุ้ย หมองกำลังก็อยู่ไกลเหรอวะ
ย้อนศร
ก็ทำจนชินไง กลับรถเถอะครับ ปลอดภัยกว่าเยอะ